สนับสนุนโดย Lotus รูมอสพลัส สวิตไฟ มาจิคลีนไวเปอร์ กลับมาคุยกันต่อกับ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ระหว่างที่พักไป รถเมย์ก็ดันเปลี่ยนใจไม่สักซะอย่างนั้น เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปดูกันต่อเลยครับ
ล้างล้างล้างออกได้ล้างออกได้
อ๋อใช้แอลกอฮอล์ปกติเลยเหรอ
ล้างใช่
เราจะติดทั้งวัน
ขอโทษครับ
เดี๋ยวหนูไปถึงปุ๊บหนูบอกพี่หนุ่มเดี๋ยวหนูไปนี่แหละเอาอันนี้ไปโชว์เดี๋ยวค่อยๆล้างออก
ว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโทษนะครับ
อ่าแอลกอฮอล์ถ้าแอลกอฮอล์จะออกง่ายกว่าเนาะ
นี่ไง นี่ไงเห็นไหม
เฮ้ย เดี๋ยวหนูไปเช็ดเองก็ได้จริงๆพี่แท็ก
สรุปว่าต้องใช้เวลาล้างกันนานเลยล่ะครับ แบบนี้ขอข้ามไปตอนล้างเสร็จแล้วเลยดีกว่าครับ จะได้ให้คุณแท็กพาไปชมร้านกันต่อ
เอามาดูโซนอื่นๆนี่เขาบอกว่าร้านคุณกว้างขวางแล้วก็เขาเรียกว่าโปร่งโล่งสบายไม่เหมือนร้านสักเลยอ่ะ
ครับ คือร้านสักเนี่ยเรา สิ่งที่เราคิดเสมอว่าอาจจะเป็นเล็กๆอาจจะเป็นห้อง่เล็กๆดูมืดๆแต่แน่นอนว่าหนึ่งอาจจะเป็นงบของเขาด้วยแต่เวลาเรามีร้านสักเราอยากให้โอดถงสบายๆไม่อึดอัดเผื่อเวลาใครไปใครมาหรือมานั่งมันจะได้สบายมันจะได้รีแลกซ์
ใช อืม ค่ะ อืม เออชิลมากคนมานั่งรอก็สบาย
ใช่ครับ
แอบถามได้ไหมลงทุนไปเท่าไหร่อ่า
เอ่อค่าที่เนี่ยแน่นอนว่าเราไม่เสียแต่ว่าค่าตกแต่งก็เกือบเกือบเกือบล้านนะครับเกือบล้านเกือบล้าน
ค่ะ รวมด้วยของเล่นนี้ปะ
ของเล่นไม่รวม
ต่างหากนะ
ต่างหาก
ของเล่นนี่คือแบบว่ามีหนูเยอะมากแล้วก็เห็นบอกว่ามีบางชิ้นมาจากคุณแจ็ค
คุณแจ็คแฟนฉันเนี่ยนะฮะ
เออรถเมล์ต้องเรียกคุณแจ็คนะไม่ได้
นะครับคุณแจ็คเนี่ยอยากจะบอกว่าเอ่อเป็นน้องที่น่ารัก
ค่ะ
โดนไหม
ขายของเหรอเฮ้ยไม่มีส่วนใหญ่เขาขายผู้ชาย
ขายของโดนไหม ของผมอ่าโดนตุ๊กตาป๊อปอายตัวนี้นะฮะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ใช่ใช่ตัวข้างในตัวนี้อ่าราคาตลาดประมาณ
เออ ตัวไหนข้างในอะคะ อ่ะอ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่
สองสามพัน
แจ็คขาย
แต่แจ็คขายประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย
อ๋อน้องต้องได้กำไรถูกต้อง
ถูกต้องทำงานมันต้องได้มันต้องแบบนี้ส่วนนิกกี้ณฉัตรนะฮะอยากจะได้ตัวนี้
มา ขอซื้อเหรอ
ขอซื้อขอเลยขอฟรีๆแต่ผมผมก็แบบเอ้ยไม่เอาพี่ขอไว้เพราะมันมีลายสักมันเข้ากับร้าน
อ่า
ใช่ผมไม่รู้หรอกว่ามันมีโลคงราคาอะไรแต่ผมก็แบบเออไว้ก่อนนิกไว้เราแต่งงานแล้วพี่ค่อยให้เป็นของขวัญแต่งงานแล้วกัน
พี่แท็กบอกเป็นคนหนึ่งที่มาแล้วเอ้ยฉันจะได้ข้อมูลอะไรดีๆกลับไปเฮ้ยหาข่าวด้วย
เอ้ยคืออยากจะบอกงี้รถเมย์ผมเนี่ย
รถเมย์หาข่าวด้วย อยู่ในวงการนี่ยังไง
รู้คือรู้รู้นะแต่ไม่พูดเวลาเรามีข่าวเนี่ยเราก็จะส่วนมากไม่สไตล์ผมนะก็จะส่งข่าวนั้นสมมติว่าผมสนิทกับรถเมย์
อ่า
อ่าวันนี้ผมจะอ่านข่าวคุณนะคุณโอเคไหม
อ่า
คุณอยากให้แก้อะไรไหมอะไรไหมเนี่ยผมจะเป็นแบบนี้
ค่ะ แล้วถ้าเป็นข่าวตัวเองทำไงอ่ะ
ข่าวตัวเองก็ใส่ให้ยับเลย
<laughs> ใส่ให้ยับเลย
เล่นเองเลยตายเองนักเลงพอตายในหน้าที่ไม่ต้องห่วงเลย
เออ มีข่าวพ่อบ้านกลัวเมีย
ผมไม่กลัว
ไม่กลัวใช่ไหมจริงๆแล้ว
คือเราจะกลัวทำไมในเมื่อเราไม่ได้ทำอะไรผิดถูกต้องไหมรถเมย์เออถ้าเราไปทำอะไรผิดดิเออค่อยว่าไปอย่าง
เออเออ
โชคดีโควิดช่วยกูไว้
เปล่าช่วยไว้คือออกไปไหนไม่ได้อยู่แต่บ้านไม่ได้กลัวเมียนะแต่ตอนนี้ลงรูปคู่ด้วยกันบ่อยๆนี่
ใช่ออกไปไหนไม่ได้ ก็คืออย่างนี้ครับเวลาเราอยากให้กำลังใจเขาบ้างอยากให้แบบมีโมเมนต์ให้เขามีความสุขคือเขาเลี้ยงลูกลูกเหนื่อยมากตื่นแต่หกโมงทำกับคงกับข้าวไหนจะพาลูกเดินเล่นไหนจะพาลูกเรียนอีกไหนจะเที่ยงไหนจะอะไรเราก็เออให้เขาแบบได้มีโมเมนต์ความสุขเออให้เขาหายเหนื่อย
อ่า
เราเราไม่อยากให้เขาเหนื่อยกายด้วยแล้วมันเหนื่อยใจกับเราด้วยเราก็ต้องให้เขาสบายใจด้วย
เข้าใจ มาแล้วสุดหล่อ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่รถเมย์ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสุดหล่ออุ้
สวัสดีครับสวัสดีพี่รถเมย์ก่อน อ่านั่ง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 
ย ตาหวานจริงๆเลยลูกเอ้ย
อ่า อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สรุปเราชื่ออะไรครับผม
ชื่ออะไรครับ ชื่อรัน
น้องรัน
จงรันพี่รถเมย์สวยไหม
เอ้ยน้องรันกี่ขวบแล้วลูกอายุเท่าไหร่ละคะสองขว
สวย สองขวบ
บสองขวบ
สองขวบครับ
เป็นไงคนนี้แสบไหม
คนนี้แสบไหมครับ
คนนี้แสบไหมครับ
แสบ
แสบหุ้ยแสบเหมือนใครแสบเหมือนใคร
แสบเหมือนกัน
แสบเหมือนพ่อ
อันอันนี้อันนี้ไม่ใช่ละ
แล้วหล่อเหมือนใครหล่อเหมือนใคร
หล่อเหมือนใคร หล่อเหมือนติ๊กติ๊กนี่คือช่างสัก
จริงปะเนี่ยหล่อเหมือนติ๊ก
เอ๊ะตกเอ๊ะตกลงว่าตกลงว่าเมียกูได้กับช่างสักนะ ครับผมอ่ะ
เจ้าชู้เหมือนใคร
เจ้าชู้เหมือนใคร
ป้าได้ยินชัดเจนป้า
ไอ้หนูลูกใครลูก
ไอ้หนู ลูกลูกป้า
ครับ
ตายแล้วหลงลูกแน่นอนแบบนี้
ถามว่าหลงไหมผูกพัน
อยู่ด้วยกันตลอดพี่แท็กช่วยเลี้ยงตลอด
อยู่ด้วยกันตลอด ใช่ครับเวลาเวลานอนหรือว่าเวลาอะไรถ้าถ้าถ้าผมอยู่เนี่ยก็ก็จะไปช่วยเขากล่อม
แล้วเขานอนด้วยไหมนอนด้วย
ช่วยช่วย คือผมกับลูกเนี่ยไม่ค่อยนอนด้วยกันเพราะว่าเขาเนี่ยผมเรียกว่าเป็นนาฬิกานอนแบบนาฬิกา
อ๋อ คือยังไงคะ
หมุนตลอดเวลาพี่รถเมย์ตอนแรกหัวอาจจะอยู่นี่สักพักเนี่ยหัวอยู่ตรงนี้แล้วตีลังกาแล้วก็เอาตีนก่ายหน้าแม่ก่ายหน้าพ่อจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
หรอ ดิ้นดิ้น <laughs> โอ
จริงๆเลยเลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ได้ได้นอนด้วยกันแต่ก็ยังดีว่าการที่ไม่ได้นอนด้วยกันคือจะได้ฝึกเขาโตมาเขาจะได้นอนคนเดียวได้
้ จริงๆลูกอินดี้เหมือนพี่แท็กไหมดูแล้ว
ดูแล้ว
เหมือนพ่อหรือเหมือนแม่มากกว่า
ครึ่งครึ่ง
อ๋อ
ครึ่งครึ่งครับ
คุณภรรยากับพี่แท็กนิสัยเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
หรอคุณภรรยาเป็นยังไงพี่แท็กเป็นไง
คือเขาจะหลักการมากกว่า เขาจะหลักการเขาจะสอนลูกแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะส่วนเราก็สบายสบายปล่อยนู่นปล่อยนี่
อ๋อ ทะเลาะกันบ้างไหม
ทะเลาะไหมแน่นอนมันมีทะเลาะอยู่แล้วทุกคู่มีทะเลาะอยู่แล้วแต่ว่าจะทะเลาะเล็กทะเลาะน้อยแค่นั้นเอง
ก่อนหน้านี้แอบขออนุญาตถามมีข่าวว่าคุณแยกทางกันจริงเปล่าวะ
ได้ คือก่อนหน้านี้คือแน่นอนว่าต่างคนต่างมา
อืม
ต่างคนต่างไม่ค่อยรู้นิสัยอะไรกันมากมายถามว่าเมื่อก่อนมันมีมันก็มีแบบมามาไปไป
อืมอืม
มามาไปไปปุ๊บเสร็จปุ๊บผมก็คิดว่าเอ้ยการที่เรามามาไปไปแบบเนี้ยโอเคมองในมุมเราอาจจะเห็นแก่ตัวเพราะว่า
อืม
เราโตมาคนเดียวพี่รถเมย์ผมอยู่ ผมอยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุสิบแปดอยู่คนเดียวมาตลอดแน่นอนว่าการอยู่คนเดียวมันจะมีมันจะมีโลกส่วนตัวของตัวเองแล้ววันหนึ่งเราต้องมาอยู่กับครอบครัวเนี่ยเราต้องเปลี่ยนอะไรเยอะมาก
อืม ค่ะ
เราก็นั่งคิดเออเราเห็นแก่ตัวเกินไปนะที่เราทำแบบนี้เราลองเข้าหาเขาอย่างน้อยเนี่ยอ่ะก็เพื่อลูก
อืม
พอเพื่อลูกเสร็จปุ๊บอ่ะมันก็จะดีขึ้นดีขึ้น
อืม
การอะไรที่ไม่เข้าใจมันก็จะมีการพูดคุยกันมากขึ้นปรับความมากขึ้นแล้วก็มันก็จะเป็น แบบนี้ก็เลยอยู่ด้วยกันแบบนี้
อีกอย่างหนึ่งเห็นว่าตอนนี้เนี่ยพอมีลูกแล้วกลายเป็นว่าใส่ใจตัวเองมากขึ้นอีก
ครับ คือต้องบอกรถเมย์อย่างนี้ก่อนนะว่าเดี๋ยวนี้เราต้องดูแลตัวเองมากขึ้นกว่าปกติหนึ่งเพราะหนึ่งเรา
อืม
ต้องถ่ายละคร
ค่ะ
นะครับผมมีร้านสักต้องดูแล
อืม
นะครับผมทำพิธีกร
ค่ะ
ยิ่งช่วงนี้ช่วงออกกำลังกายด้วยนะครับผมแล้วก็ทำงานด้วยแน่นอนว่าเราต้องใส่ใจตัวเองมากขึ้นครับพี่รถเมย์ครับทานอาหารให้ครบห้าหมู่
อืม
นะครับผมแล้วก็ต้องมีตัวเพื่อจะเสริมให้เรา
ค่ะ
แน่นอนฮะนี่เลยฮะวิตามินเม็ดฟูนะฮะตาซันไลท์นะครับที่นำเข้าจากเยอรมันนะฮะสูตร
อืม
zinc บวก ซี แอนด์ อี นะฮะมีแร่ธาตุ zinc รวมถึงวิตามิน ซี และวิตามิน อี ด้วยรสพีชนะฮะทานง่ายหนึ่งเม็ดนะครับหลังอาหารไม่ว่าเป็นเช้ากลางวันเย็นนะครับคือมีสองสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งคือมัลติวิตามินพลัสนะครับผมรสส้มที่มีวิตามินรวมถึงสิบสี่ชนิดนะฮะหลอดสีแดงนี่นะฮะนี่
ค่ะ อ่าอันนี้รสส้ม
นะครับผมและนอกจากนั้นนะครับน้องๆหนูๆฟังทางนี้เลยจ้ะนี่
อ่า
มัลติวิตามินรสราสเบอร์รี่นะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญครับนี่พูดไปตั้งแต่แรกแล้วตัวนี้ผมทานเองนะครับมีทั้ง
ค่ะ อ่า
C มีทั้ง A นะจ๊ะ
อ่ะไหนๆมาขนาดนี้แล้วคุณต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาให้เราสักนิดนึง
มา เอาอย่างนี้ดีกว่า
ขอแบบคุ้มแบบสุดๆเลยนะ
วันนี้นะฮะฟังดีๆนะรถเมย์นะท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมมีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับชุดสุดคุ้มสามต่อต่อที่หนึ่งนะฮะวิตามินเม็ดฟูนะครับซันไลท์นะครับสูตร
เออ
zinc บวก ซี แอนด์ อี นะครับจำนวนห้าหลอดเพียงเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับปกติเท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับและที่สำคัญนะสามารถเลือกคละกันได้นะสามสูตรนะครับต่อที่สองรับฟรีนะฮะสเปรย์แอลกอฮอล์ขนาดพกพาหนึ่งขวดครับต่อที่สามนะครับฟรีค่าจัดส่งสินค้าทั่วประเทศนะฮะ
อืม อืม ค่ะ เลิศ
จำกัดสิทธิ์นะฮะร้อยท่านแรกเท่านั้นย้ำโปรอีกทีนะครับชุดสุดคุ้มนะฮะสามต่อห้าหลอดเพียงเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแถมฟรีมีอะไรบ้างมีสเปรย์นะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะเซตนี้ทานต่อเนื่อง สามถึงสี่ เดือนนะครับเฉลี่ยตกวันละไม่ถึงสิบบาทนะครับผมและผมขอแสดงความยินดีนะครับกับคนทางบ้านเลยนะ
โอ้ ค่ะ
ที่ได้รับสิทธิหนึ่งร้อยคนแรกครับ
หนึ่งร้อยคนแรกเท่านั้นนะเขาจะโทรมายังไงหรือจะติดต่อมายังไงได้ล่ะเนี่ย
ใช่ เอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆครับสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นี้ได้นะครับสอบถามเบอร์โทรนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ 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 หนึ่ง หนึ่งนะครับหรือ add ไลน์มาที่ แอท ซันไลท์ไทยแลนด์ นะครับง่ายๆนะครับแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ข้างล่างนี้ครับผม
อืม
ย้ำอีกทีนะชุดสุดคุ้มสามต่อนะครับเพียงเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแถมสเปรย์นะครับแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศครับ
อืมเก้าร้อยห้าสิบบาทนะก็อย่าลืมที่สำคัญคือต้องใส่ใจตัวเองใส่ใจตัวเองด้วยการทานอาหารให้ครบห้าหมู่มันออกกำลังกายก็หาตัวเสริมเข้าไป
ถูกต้องครับ ถูก อืม ครับ
เอออ่ะเรียกว่าวันนี้เต็มอิ่มสนุกสนานได้เห็นแง่มุมในชีวิตของคุณนี่
ครับ ขอบคุณพี่รถเมย์มากครับที่เข้ามา
ยินดีมากที่มีโอกาสได้มาเจอวันนี้ขอบคุณพี่แท็กมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่รถเมย์มากขอบคุณมากครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณแท็กที่นอกจากจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆแล้ว ยังมาเปิดเผยเรื่องชีวิตครอบครัวกันแบบจัดเต็มอีกด้วย แต่ช่วงนี้ใครที่เป็นสายมูบอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะพี่ป๋องเขามารออยู่แล้วกับช่วงติดโบโชว์มู
สัปดาห์นี้เป็นเครื่องรางที่หายากที่สุด เป็นเครื่องรางที่คนอยากเป็นเจ้าของที่สุดเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน วัดบางเฮียนะฮะ แต่โบราณเนี่ยอำเภอคลองด่านเนี่ยเขาวัดเนี่ยจะเป็นวัดที่โด่งดังของหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานจะสร้างเขี้ยวเสือไว้มีสองวัดนะครับมีวัดกลางกับวัดบางเฮียวัดกลางจะสร้างทุกลักษณะมีแตกต่างกันไปแล้วแต่ตามลักษณะของเขี้ยวแต่ไม่ค่อยสวยนะฮะจะไม่สวยเหมือน วัดบางเฮียวัดบางเฮียเนี่ยครับตาจะเป็นลูกเต๋านะเขี้ยวเนี่ยจะเขี้ยวโป่งฟ้าโป่งฟ้าหมายความว่าเวลาเราส่องนะฮะ ส่องไปเนี่ยจะทะลุไปเห็นฟ้าคือเขี้ยวเต็มนะฮะเล็บสิบหกจานฟ้าผ่าเขี้ยวโป่งฟ้าตาลูกเต๋าหูแมวนิยมที่สุดก็คือวัดบางเฮียนะครับ เขี้ยวแล้วแต่ขนาดเขี้ยวเล็กเขี้ยวใหญ่นะฮะนี่แบบหุบปากนะครับมีแบบอ้าปากนะฮะถ้าวัดกลาง จะทำตามลักษณะลักษณะของเขี้ยวนะครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยจะมีเสือเยอะนะครับเป็นเสือปลานะฮะแล้วก็เขาก็เอานำเขี้ยวมาให้หลวงพ่อแกะเดี๋ยวนี้มันมีแกะเครื่องกับแกะมือซึ่งสมัยโบราณใช้แกะมือใช้มีดแกะนะครับเพราะฉะนั้นรอยลักษณ์อักษรเนี่ยจะบ่งบอกถึงความเก่าถึงวิธีวิถีการสร้างโบราณไว้อย่างไรส่วนพุทธคุณของเสือเนี่ยนะครับเป็นวัตถุมงคล ที่เมตตามหานิยมนะครับเสือเนี่ยจะป้องกันทุกอย่างเพราะเขี้ยวเสือเสือจะมีอำนาจสัตว์เล็กสัตว์น้อยงูเงี้ยวเขี้ยวตะขอจะไม่เข้าใกล้หรือว่าโรคภัยต่างๆนะครับจะไม่เข้าใกล้การใช้อยู่ที่เราอธิษฐานแรงอธิษฐานแรงศรัทธาตั้งนะโมสามจบนึกถึงครูบาอาจารย์ผู้สร้างหลวงพ่อปานวัดบางเฮียอธิษฐานเอาอยากได้อะไรจะสำเร็จได้สิ่งนั้นครับถ้าท่านใดมีวัตถุมงคลที่อยากทราบว่า พระของท่านวัดใดกุใดหลวงพ่อใดอยากรู้คลายความสงสัยให้ความกระจ่างท่านได้ที่สถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคลประเทศไทยเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้นหนึ่งครับผมป๋องสุพรรณยินดีรับใช้และบริการให้ครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้านิวแบมจะพาไปชิมอาหารจีนฟิวชั่นที่มีเมนูปังๆเพียบเลยครับและต้องขอแอบบอกว่าเรามีของรางวัลมาแจกให้คุณผู้ชมอีกด้วยแต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ